ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามา reaction กันอีกแล้วครับ ตัวอย่าง YDestiny ครับ หรือเป็นที่พรหมลิขิต EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมา reaction แล้วมาเดาพร้อมกันว่า EP นี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงไป follow ทาง Instagram ด้วยนะครับ EP ที่ 3 อ่ะ มันจบตรงไหนอ่ะ จบตรงความน่ารักของน้องเหนือกับครูพี่ซันที่แบบดูชัดเจนแล้วอะว่าหยกจำได้ว่าตอนจบอะน้องนัทอะน้องเหนืออะขอครูพี่ซันเป็นแฟน แล้วก็จบไปประมาณเนี้ย คือมันเป็น moment ที่น่ารักมากๆเลยนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อ เพราะจากที่เราดูใน EP ที่ 1 ที่ 2 มาแล้วอะแสดงว่าแต่ละคู่จะมีทั้งหมด 2 EP ดังนั้น maybe ว่าคู่พี่ซันกับครูพี่ซันกับน้องเหนือน่าจะจบใน EP ที่ 4 นี้นะครับผม เราไปดูพร้อมกันเลยครับ แล้วเรามาเดากันว่า EP นี้น่าจะไปที่ทางไหนและจะจบแบบ Happy Ending หรือไม่ Happy Ending ดูกัน
คนรักกันเขาทำกันแบบนี้จริงเหรอ
อ้าว
พี่ขอโทษหายงอนพี่นะ
คนนี้คนที่เล่นกับคู่น้องวันจันทร์นี่หว่า
ครูพี่ซันเป็นอะไรครับ
เศร้าเลยอ่ะ
น้องทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า น้องขอโทษนะครับ
พอแค่นี้เถอะ
ว้าว โซโอเค จบแล้ว อย่างรวดเร็วมากๆ มันเหมือนว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เพิ่งวิดีโอคอลกันจบใช่ไหมที่จบใน EP ที่ 3อะครับ แล้วเดาว่าครูพิซันเข้ามาแล้วก็มาเจอเหนือนั่งอยู่กับน้องเหนือนั่งอยู่กับผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นคนที่เล่นของวันจันทร์น่ะจำได้ไหมคู่น้องวันที่เป็นวันจันทร์นะครับผมน่าจะประมาณนั้นถูกจำหน้าไม่ผิดนะ แต่ทำไมหยกเองอ่ะ ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าคนนั้นเป็นใคร แต่ทำไมหยกรู้สึกว่าคนนั้นอ่ะ คือพี่ชายน้องเหนือ แล้วเขาก็แบบเข้ามาเห็นบางซีนอ่ะ และทำให้ครูพิสันเข้าใจผิดไปเอง มากกว่านะหยกเดา แต่เรารู้สึกสายตาที่น้องแม็กซ์ครูพิสันมองตรงนั้นคือแบบมันเศร้าอยู่ว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ปิดตัวเองแบบหนึ่งแล้วพอมาเจอแบบนี้เขารู้สึกผิดหวังอ่ะ ก็ประมาณนี้นะจากที่รู้สึก แต่แอบเดาเองว่าในเมื่อถ้าคนนั้นอ่ะ ถ้าคนนั้นคู่กับคนที่เล่นคู่ของวันจันทร์นะครับผมของหนุ่มวันจันทร์อ่ะดังนั้น ความเป็นไปได้ที่จะ happy ending มันสูงมากๆ คือครูพี่ซันกับน้องเหนือได้เป็นแฟนกัน for together ประมาณนั้น แต่ก็ maybe มันก็เดากับซีรีส์ยากนะ ใน Copyabagkok ครับผมเขาค่อนข้างจะ เดาเนื้อเรื่องยากมาก เขาค่อนข้างจะทำเนื้อเรื่องให้ดูน่าติดตามและสมัยใหม่ระดับหนึ่งเลยครับผม แต่คาดหวังอยากให้ happy ending นะหนูรู้สึกว่า moment คู่นี้น่ารักมากๆเลยครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราดูพร้อมๆกันทาง AISPLAY ครับผมเขา on AISPLAY ให้เราดูกันตอน4 ทุ่มหยกก็น่าจัด reaction เลยประมาณ5 ทุ่มประมาณนี้ดูเวลาก่อนว่าว่างกี่โมง แล้วก็ จะรีบตัดต่อแล้ว on ทุกคนตัวดูตัวเต็มกันตอนวันพุธสายๆ something อาจจะสายๆบ่ายๆขอดูเวลาก่อน เพราะวันพุธเป็นวันหนึ่งที่คิวลงคลิปเยอะมาก คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมช่วงนี้ออกไปข้างนอกหรือไปไหนกันทำร้ายกันนะครับ ก็ใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆ take care ดูแลตัวเองเนาะเห็นข่าวแล้วน่ากลัวมาก คือผมหยกเองตอนนี้ถ้าไม่ได้ไปออกไปออฟฟิศหรือไปทำธุระจริงๆอ่ะก็ stay home ตลอดเวลาเลยนะ เหมือนก็ save ตัวเองด้วยแหละโอเค take care love you นะครับ bye.